สวัสดีคร
ครับ
บ สวัสดี Kazz Magazine ครับ พวกเราซูเปอร์บอยครับ
ครับผมเจนซูเปอร์บอยครับ
พลซูเปอร์บอยครับ
แบงค์ซูเปอร์บอยครับ
เฟอร์กี้ซูเปอร์บอยครับ
ครับผมสำหรับ character สำหรับคนที่ได้รับนะครับก็คือไผ่ครับ ก็ในเรื่องครับจะเป็นเอ่อไผ่เนี่ยจะเป็นเด็กมัธยมครับมัธยมที่ หก ปีที่หกเอ่อซึ่งจะทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟครับ ซึ่ง character ของไผ่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบจิตใจแบบแจ่มใสมองโลกในแง่ดีครับ แล้วก็ให้ความรักเนี่ยปล่อยเป็นเรื่องของพรหมลิขิตครับ
โอเคครับสำหรับตัวผมนะครับก็แบงค์นะครับได้รับบทเป็นป๊อกนะครับครับผมในเรื่องนี้ก็จะเป็นนักกีฬาโรงเรียนครับแล้วก็ต่อไปนี้จะเป็นนักกีฬามหาลัยต่อด้วยนะครับก็คนนี้ก็จะเป็นนิสัยที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนครับจะไม่ใช่สมองเลยครับ
อืม โอเค
ใช่
เถื่อนดิบเลยตัวนี้
เอเออาร์เออาใช่จะเป็นคนดิบๆเถื่อนๆครับคนต่อไปคนต่อไป
ใครดีใครดี
ได้หมดครับผมก็เฟอร์กี้นะครับรับบทเป็นจิวครับเป็นนักศึกษาคณะวิศวะครับผมชั้นปีที่สามครับก็จะเป็นเพื่อนกับแจ็คเนี่ยฮะซึ่งคือเจษเนี่ยนะครับแล้วก็พัดโบกซึ่งคือจูเนียร์อีกคนนึงจะเป็นแก๊งสามคนอะไรอย่างนี้ครับผมเป็นรุ่นพี่ละปีสามก็จิวเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นแล้วก็มีเหตุผลมีความคิดนะครับผมไม่เลือดร้อนเท่าไหร่เป็นคนแบบห้ามเพื่อนอ่ะไอ้เพื่อนเนี่ยเพื่อนมันจะชอบหัวร้อนชอบแบบบวกอย่างเดียวไอ้ตัวพัดโบกเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่คอยห้ามครับผมเออประมาณนี้แหละ
อ่า
ครับผมผมเจนนะครับผมในซีรีส์ Gen Y The Series ผมรับบทเป็นแจ็คครับผม เป็นเพื่อนกับจิลแล้วก็พัดโบกครับผมมี สาม คนครับ ซึ่ง character ของตัวเจษกับตัวจิลเนี่ยคล้ายๆกันครับ เป็น
ตัว
สองคู่หูที่แบบอารมณ์เย็นน่ะ
ตัวแจ็ค
คอยห้ามพัดโบกตลอดเวลา
อารมณ์ห้ามอืม
เพราะพัดโบกเป็นคนที่แบบ
จะร้อน
เอะอะก็แบบ
อืมจะฟัง
บวกบวกบวกอย่างเราก็เห็นแล้วทนไม่ไหวก็เลยเดินเข้าไปเลย
บวก
จะห้าม
ใส่ก่อนเลย
ตีด้วย
ครับผมในสำหรับตัวผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเคยเล่นซีรีส์ครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมต้องคู่กับผู้ชายด้วยกันนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมมองว่าทุกวันเนี้ยทุกคนต้องยอมรับนะครับว่าว่าเพศที่สามหรือ แอล จี บี ที เขาถูกยอมรับแล้วและตัวผมเองก็ไม่ได้คิดมากด้วยว่าการที่ต้องอะไรแต่ที่ยากสำหรับผมคือการแสดงครับผมเพราะว่าการแสดงออกมายังไงให้มันธรรมชาติมากที่สุดนะครับแล้วการการเล่นกับพี่โบนัสเนี่ยครับเขาเป็นนักแสดงเก่ามาก่อนครับดังนั้นเขาก็จะช่วยผมได้เยอะมากครับผมแล้วก็ทำให้ผมสามารถผมเชื่อว่าผมทำได้เต็มที่แน่นอนครับแล้วก็สนุกเร้าใจเหมือนที่กินพริกแน่นอนครับผม
อืม
มันไม่กินพริก
ซีดซีดมีซีดตอน The Moment ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเหมือนเราได้ชิมลางก่อนก่อนก่อนคนอื่นครับ ก็เลยแบบเอ่อแต่ว่าพอมา Gen Y เราก็ต้องเวิร์กช็อปเหมือนกัน เพราะว่า character เราอาจจะมีเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณทาง The Moment ที่ทำให้เราเขาเรียกว่ามีการเรียนรู้แล้วก็เอ่อได้มาแสดง Gen Y แล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นเนาะ
ใช่ อย่างที่พี่พลพูดไปครับ ตอนแรกที่เราเล่น The Moment คือผมยังไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลย ซึ่ง character ผมก็เป็นคนนิ่ง ๆ แล้วด้วย แล้วเล่นแข่งอีกด้วยก็ทำให้แบบ มันเลยดูออกมาไม่โอเคเท่าไหร่ครับ แต่พอมา Gen Y นี่แหละ แข็งกว่าเดิมอีก
โอ้ย มุก
เฮ้ยดีขึ้นสิ
ดีดีดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นฮะพอมา Gen Y ตอนแรก The Moment ผมรับบทเป็นบอสตัน ซึ่งตัวละครบอสตันนิ่ง ๆ สุขุม แต่พอมา Gen Y เป็นแบบเฮฮา คุยมีฮะ
กะล่อนปลิ้น
ฮะ
เฮฮาพอครับผม
ปล้อน
เฮฮาขี้เล่นแบบนี้
ก็เล่นเป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเอง
ใช่ฮะ
เออ
เฮฮานะ
ครับผม
ครับผม
อ่ะเชิญสักหน่อย
ครับก็สำหรับผมก็จริงๆมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาบ้างครับผมแต่ก็ก็ดีครับที่ได้เล่น The Moment ชิมรางก่อนเหมือนได้ปัด
ลางอะไรฮะ
ฝุ่นฮะ
ลางอะไรฮะ
รางรถไฟอะไรของคุณเนี่ยก็เหมือนได้ปัดฝุ่นครับผมได้รื้อฟื้น skill การแสดงขึ้นมาบ้างก่อนที่จะเข้าสู่ซีรีส์นะครับผมก็แต่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาตั้งแต่ The Moment นะเพราะว่าพวกเราก็สนิทกันตั้งแต่ Superboy แล้วครับตั้งแต่ประประกวด Superboy Project ครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแสดงหรือว่าการแบบเกรงใจกันสักเท่าไหร่ใช
เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย่
ก็เลยรู้สึกว่าอืมก็ก็ก็ไม่ได้ยากตั้งแต่ The Moment ครับแต่ว่าก็อาจจะต้องทำการบ้านหนักหน่อยเพราะว่าเราก็ห่างหายจากการแสดงมาพอสมควรอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ดีครับดีครับก็เต็มที่ทุกอย่างครับ
ใครที่ได้ก็ไม่ใช่ในนี้ใช่ไหมครับ
เออ รอสวนอย่างเดียว
ใครก็ได้ครับผมผมให้ดุลครับ
ดุลคือ
ดุลนี่คือเวลาเวลาสมมติว่าขับมากองใช่ไหมเขาแบบยืนแล้วก็มองรถถ่ายรูปรถตัวเองโอ้โหรถ
มึงว่ารถกูเท่ไหมวะเฮ้
เออเนี่ยเนี่ยเขาชอบมาถามเนี่ย
บิดรถพวงมาลัยไปทางขวาหน่อยดีกว่าทำตัวมันจะออก
คือบุคลิกภายนอกกับความเป็นจริงแล้วผมว่าแบบเขาต่างกันอะแต่ว่าเอาจริงแล้วเขาเป็นคนน่ารักนะครับก็ผมแชร์ดูหน้าคนอื่นว่า
เออ
อ่ะครับผมผมแล้วกัน
ไง
ผมจะได้มีเรื่องพูดก่อนนะฮะ ผมแฉเจมส์ครับผม
อ่า
ครับผมเพราะว่าคนนี้นี่
เจมส์สมาอ่า
เขารู้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เป็นฐานที่เติมไม่เต็มครับ
<laughs> ทำไมครับทำไม
เพราะ เพราะว่าผมถามเขาแล้วว่ากลางคืนเขาได้นอนหรือเปล่า เขาบอกนอนนอนนอน แต่พอเข้ากองมาปุ๊บสวัสดีทุกคนเสร็จเจมส์จะ
จริง
ไม่
แล้วก็
ครับ
เขาต้องรีบมาแต่งหน้าก่อน
แต่งหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็
ไม่
เรียบร้อย
พอผมปลุกมาแต่งอ่ะพอเพื่อนปลุกไปแต่งหน้า แต่งหน้าเสร็จปุ๊บกลับมา
ปุ๊บ
แล้วก็ตื่นมากินข้าวกินข้าวเสร็จ <laughs> ตื่นมาแสดงเสร็จแสดงเสร็จเข้าฉากเสร็จกลับมาปุ๊บแล้วก็กลับไปนอน จบนี่
ว่างไม่หลับขยับเป็นกิน
ชาร์จแบตสงสัยเขาอ่านบทเนี่ยอ่านบทตอนคืนอ่านบทตอนคืนก็เลย
ใช่ อ่านบทตอนกลางคืนเขาบอกว่าเขาท่องบทจนหลับไงแต่ว่าผมนับถือเขานะครับ
เออเออ
เพราะว่าเขาแบบเป็นคนที่ตั้งใจมากนะครับ
เออแต่ตั้งใจเป็นคนตั้งใจ
ใช่เพราะว่าท่องบทจนหลับขนาดหลับยังงุมงำงุมงำพูดกับใครก็ไม่รู้
เออ
ใช่
อ่า
ครับ
ผมจะขอแฉเจษครับผม
เฮ้ย
เจษเนี่ยมันชอบชอบลวนลามผมครับชอบลวนลามคนในกองด้วยครับผมมันชอบเดินมาแบบจับตูดอะไรเงี้ยครับผมเออผมก็แบบผมก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ผมก็ไม่เคยห้ามนะฮะ <laughs> ก็เพลินดีก็เออเออเออสบายดีสบายดีเพลินเพลินดีครับอ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าไหนนะ
ผมขอแฉกาดเพื่อนผมเองแล้วกัน
อ่า
โอเค
มันเป็นคนที่ ชอบแกล้งคน แล้วชอบพูดแบบปั่นตลอดเวลานะ แบบเวลาเราจะเข้าซีนอะไรแบบนี้เข้าถ่ายอยู่เนี่ยไอ้ไก่ก็เดินมาแบบทำท่าแบบ
ให้เขาสมาธิหลุด
ทำท่าให้เราตลกไปได้ให้สมาธิเสียอะไรแบบนี้ฮะ ซึ่งก็โดนด่าไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ผมว่าอากาศที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ผมจะโดนด่าไปหัวเราะให้มันเนี่ย
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอากาศกินไม่หยุด
<laughs> ใช่ เวลา food support มาเลยกาดคนแรกเลยนะ
เดินกินเดินหยิบกิน
กินเก่งมาก
เดินหยิบกิน
ใช่ ครับผมก็พี่ เอส บี ไฟว์ รวมถึงทีมงานหรือคุณครูทุกคนนะฮะ ให้แบบ
แนะนำ
สั่งสอนแนะนำเราดีมากครับ ต่อให้เราแบบไม่ได้ไปขอคำแนะนำจากเขา เขาก็พร้อมที่จะบอกเราเสมอครับผม
เขาบอก ครับผมใช่แล้วแบบอย่างผมนี่จะเข้ากับเอ่อคอปเตอร์เพราะเล่นเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับก็คือเข้ากันบ่อยแล้วคอปเตอร์ก็คอยบอกครับว่าเอ้ยถ้าไม่ได้ก็ใจเย็นๆแบบค่อยๆท่องอะไรอย่างเงี้ยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ครับก็ถือว่าต้องขอบคุณคอปเตอร์แล้วขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยครับ
ครับผมสำหรับผมก็เหมือนกันครับพี่พี่ เอส วี ไฟว์ นะครับก็จะให้คำแนะนำเราตลอดครับไม่ว่าจะเป็นพี่คอปเตอร์พี่คิมมอนหรือว่าตัวบาสเองคอยบอกคอยสอนเราตลอดครับผมไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณครูทั้งทีมงานแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับเพราะว่าทุกๆคนนี่จะคอย ให้เราปรับตัวเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับผมต้องขอบคุณมากครับ
ผมก็จริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอส บี ไฟว์ เป็นคุณครูเป็นพี่ผู้กำกับพี่ช่างตากล้องพี่ไฟคือเขาเขาเห็นว่าเราสามารถดีได้มากกว่านี้อย่างสมมุติการจัดไฟเงี้ยเขารู้ว่าเรา
ใช่
เราเป็นคนอย่างผมเนี่ยผมผมเป็นคนเบ้าตาลึก เขาก็จะพยายามจัดไฟให้ผมด้วยแล้วก็มุมกล้องเงี้ยเขาบอกเอ้ยน้องพี่ว่าหันอีกนิดนึงดีกว่าอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเออเขาก็จะคอยบอกคอยแบบแนะนำเราตลอด ก็ต้องความหล่อของพวกเรานะ <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยมันก็คือเรื่องจริงมันคือหนึ่งในนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมันคือหนึ่งในนั้นใช่
มันคือหนึ่งในเรื่องนั้นอ้าวความหล่อแล้วก็เอ่อความเอ่อสำหรับผมก็จะนำเสนอในเรื่องความรักที่มีหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรักกุ๊กกิ๊กรักใสๆหรือว่าจะเป็นรักดุเดือดรักเล่าร้อนรักแล้วก็เกลียดด้วยนะฮะ
อืม
เอ้ยโอ้โห
ใช่ก็จะมีรักตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาลัยเลยแล้วก็จะมีรักหลายรูปแบบอืมโอเค
มัธยม อะไร เออรักหรือแบบแบบแอล จี บี ที ครับรวมถึงความเข้มข้นความสนุกของตัวละครแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนมันจะแบบพื้นหลังไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยความเป็นไปเป็นมาไม่เหมือนกัน
อืม ใช่
อยากให้ทุกคนติดตามครับเพราะยิ่งตัวละครเยอะความเข้มข้นของเนื้อเรื่องก็ ตามไปด้วยเข้มข้นตามไปด้วยเนี่ยรอติดตามครับนี่อันเหลือให้
ครับ ก็ซีรีส์ Gen Y The Series นะฮะก็มันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนอ้างอิงจากชีวิตจริงอะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับความเรียว
ใช่
ของไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษาต้องเจอเรื่องปัญหาทางนั้นทางนี้หรือจะมีความรักอะไรแบบเนี้ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบ
ใช้อารมณ์เยอะ
เรียวใช้อารมณ์เยอะมีครบทั้งดราม่าทั้งความรักทั้ง
ใช่
happy ทั้ง
ความวุ่นวาย
ใช่มีครบทุกอย่างจริงตามชื่อเลยอะไรนะ
<laughs> ตามชื่อ
Gen Y The Series
วัยรุ่นวุ่นวายรักเออ
ครับผม
แล้วก็นอกจากจะแสดงเขาเรียกว่าเปิดมุมมองด้านความรักนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วความรักมันไม่มีเพศครับผมไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที เพศทางเลือกเพศที่สามเพศชายเพศหญิงจริง ๆ ถ้าคนรักกับคนมันก็คือแค่คนรักกับคนนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีเพศนะครับผมนะ
เขาเรียกว่าความรัก
ใช่เขาเรียกว่าความรักครับมันไม่มันไม่มีเพศ
ไม่มีกฎเกณฑ์
ใช่ ก็คือซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเปิดมุมมองด้านนั้นนะครับผมซึ่งมัน
แล้วอย่างผมรักคุณนี่ผิดป่ะ
ไม่ไม่ผิดครับเพราะผมก็รักคุณเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยไปเรา
พอละนั่นแหละครับผม
ครับผมเรื่องราวของ Gen Y The Series ครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัยรุ่นวัยรุ่นในปัจจุบันเนาะเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าบางคนที่อาจจะต้องทำงานด้วย แล้วก็หาตังค์เพื่อแบบมาเล่าเรียนหรือว่าทำอาชีพต่างๆนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้
ครับ
ถ้าอยากจะมีความบันเทิงสนุกสนานสามารถดู Gen Y The Series ได้นะครับก็เหมือนเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับสำหรับคนที่ตอนนี้นะฮะรุ่นเดียวกันนะครับ ผมรู้ว่าใครที่มีอุปสรรคอยู่หรือว่ามีอะไรอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมที่เข้ามาในตอนนี้นะฮะก็สู้ๆนะครับ
อืมโควิดโควิด
เป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆคน
ครับผมถ้าพูดถึงวัยรุ่นเนี่ยผมจะนึกถึงว่าสองปัญหาใหญ่ๆเลยนะ
อ่า
คือหนึ่งความรัก
ครับ
กับสองคือหาตัวเองไม่เจอ
อ่า
ไม่ใช่ไปซ่อนแล้วหาไม่
อ่า
อ๋อ
เจอนะหมายถึงว่าแบบ
เราเล่นซ่อนแอบ
หมายถึงว่าแบบเราไม่รู้ว่าไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเราจะไปเรียนสาขาไหนดีเรียนคณะอะไรดีอะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆไม่ต้องรีบนะ
อ่า อืม
จริงๆสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบอ่ะอันนั้นอาจจะเป็นมันมันเป็นงานได้นะมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบคณะนู้นนี้นั้นนั้นโน้นอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คุณทิ้งงานอดิเรกที่คุณชอบอ่ะถ้าคุณแบบเปิดตัวเองแล้วก็ไม่ปิดไม่ปิดโอกาสนะครับผมเออส่วนเรื่องรักก็นั่นแหละครับก็เจ็บบ้างมันจะได้ชินนะ
เป็นการเรียนรู้
เออเป็นการเรียนรู้เป็นการเรียนรู้
ครับผม คนดีๆเดี๋ยวก็โคจรมาเจอกันฮะสู้ๆครับ
ก็วัยรุ่น gen เรา gen เนี้ย
อืม
ปัญหาอย่างที่พี่เฟอร์บอกครับปัญหาหลักๆ มีอยู่สองอย่างนี่แหละฮะผมก็อยากให้กำลังใจนะครับเอาเรื่องความรักก่อนละกัน
อืม
ผมคิดว่าช่วงเนี้ยมันเป็นวัยเรียนของเรา
อืม
เราอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเรื่องความรักมากครับ ผมว่ารอให้เราเรียนจบ มีอะไรที่มั่นคงสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ผมเชื่อว่ายังไงคนดีๆก็ต้องเข้ามาครับผม
อ
โอ้ย
ื ม
อืมโอ้โห
เฮ้ย ตอนเนี้ย Gen Y Series ของเราไม่ได้มีแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะที่ดูได้
อ่า
ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนๆประเทศไทยแล้วก็โอ้โหเยอะมากเลยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนามนะครับใกล้ๆเลียจีน
ต่างประเทศอ่า จีน จ น
อืม
ฟิลิปปินส์อะไรอย่างงี้
ฮ่องกงฟิลิปปินส์โอ้แถวนี้
เรียกว่าทั่วโลกเลย
ยุโรปก็มีลาตินอเมริกาก็มีใช
ดูหมดยุโรปก็มีใช่ ต้องขอบคุณจริงๆครับผมเพราะว่าเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจทำมากนะครับในซีรีส์ Gen Y The Series แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่คอย
อืม
support แล้วก็ support แล้วก็ติดตามเรามาโดยตลอดให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่า
ใช่ติดตาม
Gen Y The Series ของเราเนี่ยไม่ได้ออกแค่ช่องสามในประเทศไทยเท่านั้นเรายังมีการ
ช่องสามอ่า
on air ย้อนหลังให้ต่างประเทศทั่วโลกได้ดูเลยมีหลายซับหลายภาษามาก
ใช่สิบกว่าภาษา
ใช่หาดูได้ที่ช่องทาง iQIYI นะครับผมก็คือเป็นแอปพลิเคชันเนาะที่สามารถดูซีรีส์ย้อนหลังได้
ใช่
ทั่วโลกทุกเวลาไม่ว่าคุณจะตามพลาดหรือไม่พลาดคุณสามารถดูย้อนหลังได้เมื่อที่คุณต้องการ
อืม ผมสุดท้ายครับก็ฝาก Gen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักด้วยนะครับก็พวกเราตั้งใจทำอย่างมากๆครับทางค่าย Star Hunter
ใช่
คนทัพนักแสดงมาเพียบใน
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ในในซีรีส์นี้ถือว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของพวกเราเลยก็ว่าได้นะครับรอติดตามครับทางช่องสามนะครับ
ใช่
ครับ
เวลา
ห้าทุ่มครับผม
ห้าทุ่ม
ดีมากครับหลังจากนั้นสามารถติดตามทางแอป
ไอฉีอีครับผม
เย
นี่ดีมาก
้เวลา
ห้าทุ่มยี่สิบตามเวลาประเทศไทยครับ
ดีมาก
นี่ครับผม
ผม
นะครับยังก็ฝากติดตามด้วยนะครับ